ดิวอริสรานะครับคุณแม่ลูกหนึ่งสุดแซ่บลงรูปใน IG ได้แซ่บมากๆเลย นั่งถ่ายอยู่บนเก้าอี้ได้สวยแพงสุดๆ ยังมาพร้อมแคปชั่นด้วยนะครับ แต่เป็นแคปชั่นที่เป็นอีโมจิหัวใจสีม่วงหนึ่งดวง ซึ่งเรียกได้ว่าโพสต์นี้ของดิวอริสรานะครับลุคนี้เนี่ยหรือว่าการแต่งตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเซ็กซี่มากๆเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับจะมีแฟนคลับมากมายเลยเข้าไปคอมเมนต์กันอีกเยอะเลย ขอยกตัวอย่างสักนิดสักหน่อยดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นยิ่งมีลูก ยิ่งแซบไฮโซชอบมากๆค่ะ สวยที่สุดเซ็กซี่มากๆแม่ จากที่เราอ่านคอมเมนต์นะครับหรือข้อความแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็มีชาวเน็ตมากมายเลย หรือว่าแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจละลายสี รวมไปถึงคอมเมนต์กันว่าสวยมากๆเยอะเลยครับเอาเป็นว่าโพสต์นี้ของดิวอริสรานะครับเรียกได้ว่าสวยมากๆ สวยแพง สวยเซ็กซี่ซ่อนความเซ็กซี่ได้อย่างลงตัวเป๊ะเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเราคิดว่าดิวอริสราหน้าสวยมากๆด้วย ตาสวยปากสวยคือหน้าเนี่ยคือสวยสุดๆอะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน